สวัสดีพี่ๆเพื่อนนะครับวันนี้นะครับคนค้นพระนะครับ อี พี ที่เจ็ดร้อยสิบสามนะครับเจ็ดหนึ่งสามนะครับมีพระสะสมพระเก็บมาแบ่งปันนะครับรายการละสามร้อยบาททุกรายการเลยนะครับรายการละสามร้อยบาททุกรายการเลยนะครับนี่ครับ สามร้อยบาททุกรายการเลยนะครับ ช่องทางในการติดต่อนะครับศูนย์ แปด สี่ เก้า ศูนย์ สาม เจ็ด หก เจ็ด หกนะครับ เบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวนะครับสนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาได้เลยนะครับมีการเก็บเงินปลายทางนะครับฝากเพื่อนๆพี่ๆที่รับชมมาช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยครับ องค์แรกนะครับเป็น สมเด็จนะครับสมเด็จเก่านะครับพิมพ์ฐานแซมนะครับนี่ครับคมลึกนะครับ มองเห็นมวลสารเลยนะครับ แตกลายงานครับ ต่อไปเป็นสมเด็จหมายเลขสองนะครับ หมายเลขสองนะมีบินมุมด้านบนนะครับ หมายเลขสามนะครับเป็น พระผงวัดท้ายตลาดนะครับ หลังยันนะครับ ผงวัดท้ายตลาดหลังยันหมายเลขสามนะครับ หมายเลขสี่ครับเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อสวงนะครับวัดชีปะขาวนะครับ เหรียญหล่อหลวงพ่อสวงนะครับวัดชีปะขาวหมายเลขสี่นะครับ ต่อไปหมายเลขห้านะครับเป็นรูปหล่อหลวงปู่ดูนะครับมีตอกโค้ดนะครับ รูปหล่อหลวงปู่ดูนะครับ หมายเลขห้านะครับ หมายเลขหกนะครับเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกนะครับ เป็นเนื้อทองผสมนะครับ หมายเลขเจ็ดนะครับเป็นหลวงปู่ศุขนะครับ หลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับเนี่ยครับ เป็นเนื้อตะกั่วนะครับ หมายเลขแปดนะครับเป็นรูปหล่อหลวงปู่ทวดนะครับ วัดช้างให้นะครับ รูปหล่อหลวงปู่ทวดรุ่นเบตงนะครับตอกเลขนะครับ หมายเลขเก้านะครับเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับ หล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับหมายเลขเก้านะครับ หมายเลขสิบนะครับเป็นเหรียญพระเจ้าใหญ่อินแปลงนะครับ พร้อมเลี่ยมนะครับ เหรียญพระเจ้าใหญ่อินแปลงนะครับปีหนึ่งหกนะครับ จังหวัดอุบลนะครับ สิบเอ็ดนะครับเป็นพระท่ากระดานนะครับ เนื้อชินตะกั่วนะครับพร้อมเลี่ยมนะครับหมายเลขสิบเอ็ดนะครับ หมายเลขสิบสองนะครับเป็นเหรียญหล่อหลวงปู่ศุขนะครับ นี่เป็นเนื้อทองผสมนะหมายเลขสิบสองนะครับ หมายเลขสิบสามนะเป็นเหรียญพระพรหมนะครับ คมชัดนะครับเก่านะครับเหรียญพระพรหมหูเชื่อมนะครับ หูเชื่อมห่วงเชื่อมนะครับ กำลังมีรอยจานนะครับ หมายเลขสิบสี่นะครับเป็นรูปหล่อโบราณนะครับหลวงพ่อไปวัดกำแพงนะครับ เนื้อทองผสมนะครับ สิบสี่นะครับ หมายเลขสิบห้านะครับเป็นจอบหลวงพ่อไปนะครับ เป็นจอบรอหลวงพ่อไปหมายเลขสิบห้านะครับ ตอกโค้ดนะครับ สิบหกนะครับเป็นหลวงพ่อปานนะครับพิมพ์ ขี่นกนะครับ เป็นพระเนื้อดินนะครับด้านหลังมียันนะครับ อุดผงนะครับ หมายเลขสิบเจ็ดนะครับเป็นหลวงหลวงพ่อวัดดอนตันนะครับ พร้อมเลี่ยมนะครับ เหรียญหลวงพ่อวัดดอนตันนะครับ หมายเลขสิบแปดนะครับเป็นหลวงปู่ทวดนะครับวัดช้างให้เลี่ยมเดิมนะครับ เลื่อนสำนักศักดิ์นะครับนะครับ สภาพใช้มานะครับนะครับ เนื้ออัลปาก้านะครับเนี่ยครับ สิบเก้านะครับเป็นพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมนะครับวัดสะพานสูงนะครับ ปิดตาหลวงปู่เอี่ยมนะครับ วัดสะพานสูงนะครับหมายเลขสิบเก้านะครับ ยี่สิบนะครับเป็นพระเนื้อผงนะครับ เนื้อผงหลวงปู่บุญนะครับวัดกลางบางแก้วนะครับ เป็นพิมพ์คล้ายๆพุทธกวักนะครับนี่ครับ ยี่สิบเอ็ดนะครับเป็นเหรียญยาท่านสวนนะครับ ครบแปดสิบสี่ปีนะครับ ยาท่านสวนนะครับรุ่นเทพยินดีนะครับ ปีสามหกนะครับ ยี่สิบสองนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อสำริดนะครับวัดเขาสมอคอนนะครับรุ่นแรกนะครับ เหรียญหลวงพ่อสำริดวัดเขาสมอคอนรุ่นแรกนะครับหลังยันนะครับ ยี่สิบสามนะครับหลวงปู่ทวดนะครับ ทวดเนื้อว่านนะครับ หลังโรยแร่นะครับนี่ครับ ยี่สิบสี่นะครับเป็นรูปเหมือนปั๊มหลวงพ่อพรหมครึ่งซีกนะครับ เป็นเนื้อ ทองเหลืองนะครับเนี่ยครับ ด้านหลังมีเป็นเข็มกัดนะครับ ยี่สิบห้านะครับเป็นศิวลีหลวงพ่อกวยนะครับ เลี่ยมเก่านะครับ ศิวลีหลวงพ่อกวยเลี่ยมเก่านะครับ ยี่สิบหกนะครับเป็นรูปเหมือนปั๊มหลวงพ่อกวยนะครับ ยี่สิบเจ็ดนะครับเป็นกุศะหลวงปู่เผือกนะครับ สภาพสวยนะครับ กุศะหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะครับ ยี่สิบแปดนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อพรหมวัดขนอนเหนือนะครับมีจานครับนี่ครับ มีจานด้านบนนะครับ เป็นเนื้อไกลเงินนะครับหนุมานออกศึกนะครับ ยี่สิบเก้านะครับเป็นพระกล่องเดิมนะเป็นหลวงพ่อกวยนะครับปีหกสองนะครับ นี่ครับปีหกสองสภาพสวยเดิมเลยนะครับ ม่วงเลยนะครับ หลังเป็นหนุมานแล้วก็มีโค้ดนะครับ เหรียญหลังหนุมานหลวงพ่อกวยนะปีหกสองนะครับ เป็นโค้ดเลเซอร์นะครับเนี่ยครับ ภาพสวยเดิมๆเลยนะครับเนี่ยครับม่วงๆเลยนะครับ กับพร้อมกองเดิมจากวัดนะครับ สามสิบก็เป็นหลวงพ่อกวยเหมือนกันนะครับอันนี้ปีหกเจ็ดนะครับ กองเดิมจากวัดนะครับ ต่อโค้ดนะครับเนี่ยครับ เป็นเนื้อทองแดงนะครับเนี่ยครับต่อโค้ดนะครับ พ่อกวยปีหกเจ็ดนะครับ ราคาสามร้อยบาททุกรายการเลยนะครับ ช่องทางในการติดต่อนะครับศูนย์ แปด สี่ เก้า ศูนย์ สาม เจ็ด หก เจ็ด หกนะครับ เบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวนะครับสนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาได้เลยนะครับมีการเก็บเงินปลายทางนะครับฝากเพื่อนๆและพี่ผู้ชมมาช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยครับสำหรับ อี พี นี้ขอจบเพียงนี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ